เราเรามีช่วงที่เราจะร้องคาราโอเกะทุกคนฟังนะครับใช่แต่ไม่บอกว่าช่วงไหน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ในสคริปต์ไม่มีนะ
แล้วก็มี playlist ให้ดูนะครับผมก็ ปีหน้ามีอะไรบ้างนะครับมีอะไรอีกวะงานนี้ หมดยังพี่เฟิร์สหมดยังครับงานนี้มีอะไรอีก นึกไม่ออกว่าเลย เฮดครับจำได้ไหมงานนี้มีอะไรอีกเร็ว
หมดแล้ว
หมดแล้วมีแค่นี้เหรอ ดูน้อยครับเอามีแล้ว อ๋อแล้วก็ เอ่อถ้าอยากรู้ว่าบูธไหนทำอะไรก็เดี๋ยวแต่ละบูธครับเขาจะ เขาจะตะโกนขึ้นมาเองในการขายของของเขานะครับใช่ไหมทุกบูธใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวก็จะตะโกนเรียกลูกค้าขึ้นมาเองว่าเราเราเราทำมาสัญญากันไว้ ใช่ไหมครับ อืม
อะไรนะ
อ่ะ
เตรียม
รางวัล อ่ะ
อ๋อรางวัลหนึ่งพันบาทสามรางวัลนะครับสำหรับคนที่แต่งตัวได้ถูกใจที่สุดครับ
ดาดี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 เรียกว่าดี โอ้
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห เก้าอี้สูงกว่าตัวอีกเนาะ สวัสดีทุกคนด้วยกันนะคะ ทางชั้นสองได้นะคะ เชิญใส่กระดาษ <laughs> นะคะ มาฟังทางนี้ก็ได้ค่ะ เอาเป็นกลุ่มรุ่นพี่รุ่นน้องกัน ถ้าเกิดว่าฉันเธอ
โดนไม่เปลี่ยนตายใจ
โดนไม่ เปลี่ยนตาย มาจากแบบใบต้นคริสต์มาสเปล่าขนโป๊กเกอร์ ติดปากมาอุ้ยอะไรเนี่ยอ๋อ
อุ้ย นึกว่าดูเทล่าไอ้เหี้ยขี้โป๊กเกอร์
ขายไม่ได้ เมนูสุดท้ายก็คือ เซฟลูก
ไอ้ด้วยนะ
เซฟลูก
ไอ้ด้วยวะ
เดาออกไหมว่าคืออะไรเมนูสุดท้ายเซฟลูกคือ
เดาออกเลยเดาออกอย่างเดียวคือเดาออกว่าเซฟจะพูดว่าอะไร ผมมีแม่คนเดียว
จะเป็นแม่บุญธรรม
เออ
แซวเราอ่ะได้เป็นป๊าป๊าโป๊กเกอร์ยังก่อน
เฮ้ย
ได้แล้วจ้า
เฮ้ย
เซฟ เซฟอยู่ไหนลูก
หลับอยู่มันไม่รู้เรื่องหรอก
อ่า
ไอ้ฝั่งนั้นก็สู้เหลือเกิน เอ้ายังไม่หมดอีกอ่ะสองบาทนะซื้อเป็นเซตมาเมื่อกี้ อ๋อครับสลีปโอเคครับขอบคุณครับน่ารักมากเลย
ไม่มีครับสลิปเหรอครับ
เขาเอาไปแล้ว
อ๋อไปแล้ว อิ่มไม่หรอ อ๋อกินข้าวไข่เจียวไปแล้วเนี่ยฮะใช่ไหม ไข่ดาวเซฟทำไอเซฟทำไข่ดาวให้พี่เนี่ยที่ที่ซื้อมาให้ มีเปลือกไข่ด้วย
จริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ
เออใช่
แคลเซียม
อืม
กินอะไรก็กินให้มันครบไข่มีแค่โปรตีนเรามีแคลเซียมแถมให้ด้วย อ่า
ง่วงจังเลยทุกคน
อันนี้ให้ด้วย
ง่วง
เอาจีเขาให้บอกว่าจีจะเอา
ฮะ
เขายังไม่หยุดโปรโมทร้านตัวเองเลยตอนนี้
อันนี้คือเอามา พี อาร์ นี่อย่างเงี้ย
ใช่
อ่างั้นไม่เอาไม่ให้ไม่พี
ไม่ให้ พีอาร์จีบอกไม่เอา
อาร์ ไม่พี อาร์ พีอาร์ ไม่เอาไม่พี
บอกว่ามันเป็นการโปรโมท
อาร์ ใช่
เอาเอาคืนมาเขาบอกเงี้ย
งั้นเอาก็ได้
งั้นเอาก็ได้โอเค
แต่ว่าไม่เอารูปต้าเอารูปต้าออกไป
แล้วรูปกูเยอะซะด้วย พูดอย่างนี้ ขอบคุณครับ ขอวางไว้นี่ก่อน
วางฝากวาง
คดีกีตาร์เป็นเมื่อกี้ แต่ก่อนแต่
ไปอยู่ทางไหนกันเอาก็ไป ทั้งวันแสงดวงใจ แค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึก ดี เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
มากเพี้ยนจนแบบกูงงอะตอนนี้
เจอกันอีกสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ไปจีไปจีไปได้เป็นไปจีพักเดี๋ยวต้านั่งเล่นกันก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวรอนักร้องมาเนาะ
ได้ แต่ลงไม่มาแล้ว
เอา
เขาไม่อยากใช้ใบเดียวกับมึง
เดี๋ยวเปิดอยากฟังต้าร้องเพลงของตัวเองไหมเย้เล
ฮัลโหลโคตรตึงเลยโคตรตึงเลยจาน
ย ไอ้จีมันตื่นเช้าไม่เคยแปรงฟัน
ไอ้ต้าใส่กางเกงตัวเดิมซ้ำๆทุกคนรู้ไหมไอ้ต้าใส่กางเกงยีนตัวหนึ่ง ถ้าสมมติมีเจ็ดวันอะต้าใส่ไปแล้วแปด
ทุกคนกางเกงยีนเขาใส่บ่อยมันทำทรง
มันมีตัวเดียว ไอ้ต้ามีกางเกงตัวเดียว
กางเกงยีนเรา
ที่เป็นยีนยีนขาสั้น
กางเกงยีนแล้วเขาซักกันไหม เฮ้ยช่วยกูหน่อย
ทุกคนทุกคนใส่เสื้อยืดซ้ำกันมากสุดกี่วัน
ฮะ เสื้อยืดเหรอ
เออกี่วัน
แล้วแต่ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราใส่นอนก็ใส่ได้
เป็น นอนอ่ะนอนทุกวัน
ไม่คือจริงๆกูมองถึงความสะดวกสบายในการใส่เสื้อผ้าเรายังไม่อาบน้ำเราจะเปลี่ยนทำไมในเมื่อเรายังไม่ได้อาบแล้วแต่เรานั้นไม่ได้อาบน้ำมาสองวันไง <laughs> เราไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนถูกไหม
นั่งทำงานหนักแหละใช่ไหมต่อยอ่ะกูไม่ได้ตื่น
จริง เนี่ยก่อน
จริงๆกูตื่นแล้วนะ ตั้งแต่หมัดแรกมึงต่อยซ้ำ
แล้วตื่นมา
ไอ้ตายา
เราก็เลยบอกว่าทำไมจีถึงไม่ตื่นเพราะว่ามันโดนกูต่อยหมัดสองมาแล้วเลยสลบ งงไปหมด ฮะ เนี่ยบอกแล้วว่า จะพูดอะไรอ่ะดูจังหวะเพื่อนด้วยเพื่อนเพื่อนเงียบเราอย่าพูดเดี๋ยวโดดไปคนเดียว <laughs> โดดไปคนเดียว อ่ะจะไปพักไหมเออไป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 ทุกคนตบมือให้จีหน่อยครับไปไปพักกัน โอ้ย เราเป็นแบน feel feel เดี่ยวไมโครโฟนไหม แล้วมึงระวังแล้วมึงผลักกูอีกอืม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 กูใกล้กว่า อืม มันหาของแล้ว อันนี้เอาไว้ใส่ไมค์ไม่ใช่ไว้ตีกันมันไม่ดี ไปไปไป เอาไปนอนไปนอนไปนอนยิ้มแฉ่งเลยไปนอนไปนอน แล้วนี่มันเล่นมันไม่ยอมไปนอนแล้วมันก็ไม่ได้นอนแล้วมันก็พูดไม่รู้เรื่อง หรือว่าเราไม่ได้นอนวะ ใครก็ได้มาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่หน่อย หลายรอบแล้ว ฮะ พูดไม่นี้แล้วทำไม อ่า อ่ะเอาขึ้นได้แล้ว อะไรนะไอ้ไอ้ใช้ไม้นี้พูดจนกว่ามึงจะหลับ มึงเราเรายี่สิบสี่กันแล้วนะไอ้จี อ่ะ มา
ได้แค่เพลงรักที่เธอนั้นไม่ได้รักที่เธอไม่ได้ยอมรับให้ฟังกี่ครั้งก็ไม่อิน เหนื่อย เพียงรักกับคนไม่รักไม่ต่างจากฉันวันนี้ที่เธอไม่เอา ส่งเพลงนี้ให้เธอได้ฟัง เพียงแอบหวังว่าเธอจะคิดเหมือนกับฉัน แต่กลับกลายเป็นฉันที่คิดไปเอง เป็นได้แค่เพลงรักเราไม่เป็น แค่เพลงรักที่น้องมันช่างอ่อนหวานแต่ฉันก็ต้องชอกช้ำกับเพลงที่ได้ฟังแค่เพลงรักที่เธอนั้นไม่ได้รักที่เธอไม่ได้ยอมรับให้ฟังกี่ครั้งก็ไม่อินแค่เพลงรักทำนองมันช่ อ่อนหวานแต่ฉันก็ต้องชอกช้ำกับเพลงที่ได้ฟังคือเพลงรักที่ไม่รัก
ทุกคนจบแล้ว <laughs> แล้วพยักหน้าก่อนพูดด้วย หิวจริง หิวหิวจัดอะ ฮะ ผงชูรสเยอะจริงเหรอ <laughs> เฮ้ยขอโทษพูดออกไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยคนละแบบ ฮะ จริงจ๋า ไหนมึงลองโปรโมทลองโปรโมทบูธสอยดาวดูดิ
รู้สอยดาว
ลองโปรโมทแบบให้คนมาเงี้ย
ตอนนี้เป็นไงบ้างรู้สอยดาว
ช็อกโกแลตหมดตอนนี้ <laughs> เราไปซื้อช็อกโกแลตเพิ่มอยู่ตอนนี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวลองขายลองขายงาน
อันนี้เหมาช็อกโกแลตมาเหรอ ใครได้ช็อกโกแลตมา
ช่วยกันร้องเพลงนะ ได้อยู่ ดูเมื่อกี้มีบอกว่าเซฟจิ้มแก้มห้าร้อยสิบทีสิบทีมึงเชื่อกูได้ได้ครึ่งหมื่นละ
อะไรนะ
สิบที
โอ้โห
สิบทีห้าพัน สิบทีห้าพันยี่สิบทีหมื่นหนึ่งแล้วมึง
โห
บอกฉันอย่า ร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้ที่ยังอยู่ในใจ ที่เธอเคยบอกฉันอย่า ร้องไห้ อย่าขอโทษที่ทำไม่ได้ที่วาดไว้ด้วยกัน จากนี้ฉันต้องฝันคนเดียว
เหลือแค่นี้เจ้า
แล้วถ้าหมดเราจะขายอะไรล่ะ
ขายตัว ไม่ค่ะจองหน้าหานไปแล้วทั้งหมดก็จะไปเต้นค่ะ
จะไปเต้นแล้วนั่นแหละ
ร่วมจอย
ได้เลยโอเค
ขอบคุณค่ะ ยี่สิบบาทนะคะ
ครับยี่สิบบาทฮะ ก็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 ถูกก็ถูกคนเราก็ต้องกินข้าวก็ต้องเยอะใช่ งั้นเอางี้ไหมเราเปลี่ยนรางวัลเป็น หนึ่งพัน บาทสามรางวัลห้าร้อยบาทสองรางวัลไหม
อ่า
อ่า
อ่ะแข่งแข่งยังไงอะ
แข่งอะไรเหรอ
แข่งอะไร
เป็นปีนกำแพงขึ้นไป
เราไม่มีดวงงั้นให้วัดจากเสียงกรี๊ดไหม
เอ้ย
เออ
ต้องเอาเดซิเบลมาวัดด้วยปะ
ลองเทสขอเสียงกรี๊ดให้ต้าหน่อยครับ
ขอบคุณครับหนึ่งพันบาท
ชุดกูด้วย
อันนี้มันตามติดนะเฮ้ยชุดกูด้วย
อ่ะขอเสียงกรี๊ดให้ต้นคริสต์มาสอันนี้หน่อยครับ
ไอ้
อ่ะขอเสียง
เย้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 
ทุกคนช่วยกันเลือกนะครับ
อย่าหยุดอย่าหยุด เอ้ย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  ไม่ยอมกันเลยตอนนี้เหลือเอ้ยเอ้ย ต้นคริสต์มาสเริ่มหยุดแล้วต้นคริสต์มาสอย่าหยุดต้นคริสต์มาสไป เอ้ยเอ้ย เออเออ เอ้ยเอ้ยถั่วลันเตาตอนนี้ถั่วถั่วลันเตานี่ไม่หยุดเลย
ที่เห็นนะครับ เท่าที่เห็น เท่าที่เห็น
อ่าแล้วที่เห็นอ่ะ
เท่าที่เห็น
เออรวบรัด
ต้องให้จริงๆครับคนนี้
อ่าผักกาดได้หนึ่งพันบาท
ผักกาดได้
อ่าตบมือให้ถั่วลันเตาอีกรอบนึงครับ
ครับ อ่า ขอบคุณน้องต้นหอมด้วย
ผักกาดผักกาด
ผักกาด
อ่ะคนต่อไป
คนต่อไปใครดีครับ
เอาแบบลุ้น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 
ฮะ
เย
เอ
้
จริงๆอ่ะกูรู้สึกว่าแบบเหมือนเราพูดกันเองอย่างเงี้ยมันอาจจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยก็ก็เหมือนเดิมป่าวะแต่ได้รู้สึกว่าถ้าเกิดอะไรมุมมองหลายๆคนคิดว่าเออปีหน้ายังอัดต่อว่ะก็ยังดีเราได้ดูต่อถูกไหม
ใช่ครับปีหน้าก็จะยังอัดต่อนะครับไม่ใช่ประกาศปิดช่องแต่อย่างใดนะครับ
เออ
เออ แล้วก็ YouTube ก็จะมีความพิเศษมากขึ้นเราจะมีคลิปที่ เราตั้งใจให้มันแปลกใหม่มากขึ้นอย่างที่จะลงล่าสุดในวันอังคารนี้ใช่ไหมต้า
เออ
อังคารนะ อังคารนะ
ไม่คือตอนแรกในใจว่าเฮ้ยดีจังเลยวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์เราจะพักสักวันหนึ่งแล้วตัดคลิปจันทร์อังคารเปล่าวันนี้วันอาทิตย์
<laughs> แล้ว มึงมีตัวอย่างให้ดูหน่อยมึงให้เซฟ render ให้อยู่ในห้อง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เออ
เดี๋ยว
ตัวอย่าง
ให้พี่เขาเสียบเดี๋ยวจะยังยังยังค่อย
อ่า
อ่าเชียว
เปลี่ยน
อันนี้คือแค่ส่วนเล็กๆใช่ไหม
โอ้โห
มึงไม่รู้จะไม่รู้จะพูดได้ไม่ได้ เอาใหม่
คือ
คือ TikTok
อ่า
ไม่อยู่ไม่อยู่ใหม่นะ
ใหม่อันนี้ใหม่
เซฟจีไม่เคยมี Official กับ TikTok นะอ่า
อ่า จะเป็น TikTok Official ของ saveG เลย
ใช่จริงๆจะเริ่มมาแล้วแต่ขี้เกียจก็เลยปีหน้าละกัน
สามเดือนแล้วนะที่บอกว่าจะทำ TikTok อ่ะ
ใช่ เอาช็อตเลยทีนี้
เออ แล้วก็ อีกอย่างตัวนี้ก็คือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันหลังที่พูดหลังจากนี้ก็จะเป็นตัวที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อีกตัวก็คือ documentary หรือว่าสารคดีครับ
แต่เป็นของช้าง เราเราจะไปถ่ายทำที่แอฟริกา
ใช่ ไม่เราเป็นหมายถึงช้างแล้วก็ลง YouTube ปกติ <laughs> ใช่ครับ พวกนี้เอาเท่าที่ตั้งใจก่อนละกันคืออ่า เราตั้งใจอยากจะทำพวกนี้ลงลง Netflix ให้ได้แต่ว่า มันอย่าคาดหวังละกันจริงๆมันก็มีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น process มันก็ไม่ได้ง่ายมันก็ยากในหลายๆอย่างนะครับ
มันยากมันยากเพราะว่า
มันยาก
เออ
มาก
คิดคิดมาแล้วก็
ๆใช่ครับ
นิดนึง
แล้วก็คาดว่าไม่ได้มีเรื่องเดียว นะครับ ก็ ตอนแรกอะตั้งใจไว้คือก็ก็ก็เอาในในใน YouTube ปกติแหละแต่ว่าทำเป็นหนังสั้นใช่ไหม ถ้ามีแพลตฟอร์มไหนสามารถเอาไปฉายได้ก็ค่อยว่ากัน แต่จีชอบคิดอะไรที่มันใหญ่ไว้ก่อนตอนแรกจะคิดว่าเอ้ยอยากจะทำเดือนละตอน <laughs> เอออยากทำอยากทำเดือนละ short film เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีสิ่งที่อยากลองไม่เหมือนกัน อย่างตัวทีมงานก็เสนอว่าเอ้ยเราลองเป็นแบบคนสองหลายคนหลายบุคลิกไหมอันนี้ก็อยากได้ฆาตกรรมอะไรอันนี้ก็ได้อยากอะไรอย่างเงี้ยไปแต่ละคนก็จะมีความคิดเห็นไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
แบบซอมบี้อย่างเงี้ยใคร
ซัมมี่เออ
ใครใครเล่นเป็นซอมบี้ได้ไหมครับ
ยังไม่หยุดอีก ไม่แชร์เลยเหรอ อ๋อ รอ
เอ่อขออนุญาตยืมพื้นที่สื่อตรงนี้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับ saveG Official แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้านะครับทีกับเซฟจะทำข้าวสารขายด้วยกันนะครับ อ่า นี้ แมสบราวแบบถูกลิขสิทธิ์ฮะคือตอนนั้นซื้อคู่ไอ้บูมมันแต่บูมดันแกะใส่ก่อนก็เลยโอเคกลายเป็นไม่ใช่แมสคู่แต่เป็นแมสขี้เรียบร้อยครับ
กูก็มีอันนี้
ถ้าใครเอาไปก็ไปใส่คู่
กูก็มีหนึ่งอัน
ใช่ใช่ใช่แล้วไปใส่คู่ไอ้ต้ากับไอ้บูมเอานะครับ ก็บอทีไม่อยากใส่คู่กับพวกมัน แล้วก็อันนี้เป็น ทองคำแท่งฮะ เราไม่ใช่ทองทองอยู่นี่ฮะ ทองคำแท่งนะครับ เคยได้แล้วเหรอ
happy ครับ เห็นคนเยอะ
ใช่
ตอนแรกคือมาตอนเช้าเช้าก็
พี่
ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าเพราะตอนแรกเพราะตอนแรกมีแค่บูธอย่างเงี้ยครับก็ลุ้นเหมือนกันแต่พอมาเห็นตอนนี้ก็ดีใจครับ
ว่าจะมีคนมาหรือเปล่า เออโอเคบู อืม
ขอบคุณบัตรดอยด้วยนะฮะขอบคุณบัตรดอยด้วยนะครับ
โอ้ย
มาดอยครับ
ขอบคุณบัตรวี ไอ พี ทางฝั่งนู้นด้วยนะฮะมีเก้าอี้
เออบัตรบีบี
มีเก้าอี้หนังนั่งสบาย แต่ไม่ safe อย่างเดียวความปลอดภัย
ขอบคุณมากนะครับที่
<laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ที่มามาจอยกันนะครับว่าเวลาเราเราทำอะไรนะครับถ้าอยากได้งานแบบนี้อีกเดี๋ยว ปีหน้าจัดให้อีกนะครับเรื่อยๆนะครับบอกแล้วว่าอย่างนี้ก็จะอยู่ในคอนเซ็ปต์เจอกันเนาะเสาร์สุดท้ายไว้นะครับเดี๋ยวจะคอยจัดให้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะพยายามลดค่าบัตรลงให้เรื่อยๆจะพยายามหาสปอนมาอุดให้ได้เรื่อยๆนะครับผมโอเคไหมจะได้มากันชิวๆนะครับเพราะว่าหมดไปกับสอยดาวใช่ไหม จะจะพยายามลดพวกเรื่องนี้ลงนะครับอืม อ่ะ
แล้วก็ Merry Christmas อีกทีนะครับผม แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วย
แอน เช่นกันนะครับทุกคนนะครับ
ใช่ครับ
อวยพรอวยพรหน่อยเขา
อวยพรนะครับก็ใครกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยนะครับ
อืม
แล้วก็ มีแต่ความสุข ตลอดปีนี้แล้วก็ปีหน้าก็จะมาอวยพรให้ใหม่ครับ
อืม ใครที่คิดว่าปีนี้ยังเป็นปีที่ไม่ดีของเรานะครับก็ขอให้ปีหน้าได้เริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้เจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่หวังสิ่งที่อยากทำในชีวิตนะครับผมขอให้ค้นพบเจอตัวเองเร็วๆเจอความสุขตัวเองเร็วๆนะครับ Merry Christmas Happy New Year ครับ
โอเค ก็ ขอแค่อย่างเดียวเลยแล้วกัน ไม่ไม่อยากอวยพรดีกว่าขอเป็นคำว่าขอแล้วกันเออขอให้ทุกๆเดือนเราได้เจอกันแบบนี้ เออแต่ว่าจริงๆอันนี้มันเป็นจุดเล็กที่มันไม่ได้ดูใหญ่มากเลยแต่แบบว่าแม่งมัน happy มากๆอะ get ปะเออ
วันนี้ happy กันไหม
happy กันไหม เอออาจจะขอ
ชอบงานลักษณะนี้ไหม
อืม แล้วต้องขอโทษบางอย่างที่แบบมีมันมันบกพร่อง
บกพร่องไป นะครับ
เรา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 ทำกันเองหมดเลยอยู่กันแค่นี้
จะแก้ให้จะแก้ให้
<laughs> อืม
<laughs> รี request มานะว่าต้องการให้แก้อะไรบ้างในแท็กเราจะเข้าไปอ่านแล้วก็จะเอาคำติชมมาปรับนะครับโอเคไหมครับ มีเถอะมีมี
มีมีครับมีครับ
อ่ะ
โอเค
เราทำแบบประเมินไหม
ได้ทำ Google Form
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยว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 หลังจากจบงานเดี๋ยวทำ
Google Form Google Form
Google Form ลงใน
อืมได้
Twitter แล้วกันเนาะ
เราจะได้ทำให้มันดีขึ้นครับ
ไป ใช่
ก็อย่าลืมรักตัวเองกันเยอะๆนะครับทุกคน ประมาณนี้ให้คนเดินเล่นดีกว่าก็
โอเค
ขอบคุณที่มาจอยกันนะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ยบูธเก็บแล้วนี่
เห็นครบไหมอะ
วิดีโอไหมดูถ่ายปะ เดี๋ยวเครื่องจีด้วยเครื่องจีด้วยขอด้วยขอด้วย ทุกคนนะครับ ตะโกนพร้อมกันครับว่า saveG ได้ไหมครับ
เอา
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ครับก็
เฮ้ยแป๊บ
enjoy นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นึงเฮ้ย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 
ครับ
เฮ้ยโอเคโอเค
เอาบ้างเอาบ้าง ตะโกนว่าอะไรดี
อาติดติดสุขสันต์วันเกิด
อ่าอ่าได้
And Merry Christmas
อ่ะ
ตาตาตินติน Merry Christmas Happy Birthday โอเคเดี๋ยวมาเดินเล่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะมาเดินเล่นด้วยเหมือนกันสวัสดีครับ
โอเคครับ มัชเมลโล่ยังเหลือไหมมัชเมลโล่ปิ้งมีไหมครับสรุปมีใช่ไหมมัชเมลโล่ปิ้งตอนกลางคืนมีมัชเมลโล่ปิ้งนะครับกับช็อกโกแลตร้อนนะครับผมทานกันได้นะฮะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบาย หอที่แปดครับแต่ว่า อยากขอ ว่าเพราะว่าจีนกับเซฟกับทุกคนเนี่ยจะเดินในงานด้วยกัน
พี่นาไปไหนล่ะ
พี่นาไปซื้อ
อ๋อ เดี๋ยวกลับมาเหรอ
ใช่ครับ